ถัดมานะครับจงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปมากนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับตัวแรก ศูนย์จุดสองสี่ นะครับตัวที่ซ้ำคือ สอง กับ สี่อ่ะเรามาเขียนนะครับตัวเดิมของมันก็คือ ศูนย์จุดสองสี่ สอง สี่ โอเคครูเขียนแบบนี้นะ ถัดมานะครับ ศูนย์จุดสองสี่ ตรงนี้ซ้ำสี่นะครับ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ซ้ำสี่อ่ะเขียนประมาณแบบนี้ โอเค ตัวที่สาม สองนะครับ จุดซ้ำศูนย์กับสี่ โจทย์ข้อนี้นะครับเขาต้องการเรียงจากน้อยนะครับไปหามากนะครับเขาต้องการเรียงจากน้อยไปหามากโอเคเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับนักเรียนดูนะครับตัวแรกเนี่ยสังเกตว่ามันไม่เท่ากันแล้วใช่ไหม ก็คือเลขสองเนี่ยจะมากที่สุดแต่เขาต้องการเรียงจากน้อยไปหามากตัวนี้ก็เลยเป็นอันดับที่สามเลย นะครับถัดมานะครับมาดูกันต่อ สองกับสองนี่เท่ากันนะครับสองกับสองนี่เท่ากัน สี่กับสี่ก็เท่ากัน นะครับอ่ะตัวที่ไม่เท่ากันก็คือสองกับสี่ นะครับ ตัวไหน นะครับที่น้อยกว่าตัวสองน้อยกว่าให้เป็นอันดับที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็สี่อันนี้ มากกว่านะครับให้เป็นอันดับที่สอง อ่ะเราก็มาเรียงกันเลยนะครับเรียงจากน้อยไปหามากตัวแรกน้อยที่สุดก็คือ ศูนย์จุดสองสี่ ซ้ำที่สองแล้วก็ซ้ำที่สี่ตัวนี้น้อยที่สุดถัดมาอันดับที่สองนะครับก็คือนะครับ ศูนย์จุดสอง ซ้ำสี่ ตัวสุดท้ายตัวที่มากที่สุดก็คือ สองจุดศูนย์สี่ ซ้ำศูนย์กับซ้ำสี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับข้อแรก ถัดมานะครับมาดูข้อที่สองนะครับข้อที่สองตัวแรกนะครับ สามจุด หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ซ้ำสามนะครับ อ่ะครูเขียนสามแบบนี้ไปเลยนะครับถัดมานะครับสาม นะครับจุดหนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ซ้ำหนึ่ง สอง สามเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเป็นแบบนี้ ตัวที่สามนะครับ สามจุดหนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ซ้ำสองกับซ้ำสาม สามจุดหนึ่ง ซ้ำสอง สาม ซ้ำสอง สาม โอเค อ่ะเราก็มาดูตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นเลขสามเท่ากันหมดเลย ตัวถัดมาก็เป็นเลขหนึ่งก็เท่ากันหมดเลย เลขสองเท่ากันนะครับ เลขสามก็ยังเท่ากันอยู่ โอเคตัวถัดมาเนี่ยไม่เท่ากันละนะครับเพราะว่ามีอะไรมีสาม มีหนึ่ง มีสองเขาต้องการเรียงจากน้อยไปหามากตัวไหนน้อยที่สุดก็คือตัวนี้หนึ่ง นะครับถัดมาคือสองแล้วก็สุดท้ายคือสาม โอเคเอาตัวที่สองนะครับมาเรียงก่อนเพราะว่ามันน้อยที่สุดก็คือ สามจุด หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม น้อยที่สุด ถัดมานะครับตัวที่สามรองลงมาก็คือ สามจุดหนึ่ง สอง สาม สาม สอง กับ สาม ตัวที่มากที่สุดนะครับก็เป็นตัวแรกก็คือ สามจุดหนึ่ง สอง สาม สาม ข้อที่สามนะครับ เป็นค่าติดลบนะอ่ะเราก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะครับลบสองจุดตัวนี้สาม สี่ หก เก้านะครับสาม สี่ หก เก้า สี่ หก เก้า ตัวถัดมานะครับลบสอง หก สี่ เก้า สาม สี่ เก้านะครับหก สามอะไรสาม สี่ สาม เก้า สาม สี่ สาม เก้า สาม สี่ สาม เก้า อ่ะตัวสุดท้ายนะครับลบสองจุด เก้า สาม สี่ หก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  ตัวแรกนะครับเท่ากันหมดเลย ตัวที่สองเนี่ยไม่เท่ากันเลยใช่ไหมนี่มี สี่ หก เก้า นักเรียนต้องระวังดีๆเพราะตรงนี้เป็นค่าลบใช่ไหมค่าลบ ค่าลบเนี่ยนะครับตัวที่น้อยที่สุดนะครับจะมีค่ามากที่สุดฉะนั้นตัวที่มากที่สุดก็คือตัวที่น้อยที่สุดนั่นเอง นะนี่อันดับที่หนึ่งเลขเก้าน้อยที่สุดถัดมาอันดับที่สอง เลขหกและอันดับที่สามเลข เอ่อสี่นะครับ เราก็เรียงเลยนะครับตัวแรก ลบ สองจุดเก้า สามสี่ สามหก ตัวนี้น้อยที่สุดนะแล้วก็ลบ สองจุดหกสี่เก้า สามสี่ สามเก้า นะครับตัวที่มากที่สุดก็เป็นลบ สองจุดสี่หกเก้า สามสี่หกเก้า ข้อที่สี่นะครับ เป็นค่าลบเหมือนกันนะครับก็คือลบ หนึ่งจุดแปดสองห้า ตัวนี้ซ้ำแปดสองห้านะครับถัดมาลบหนึ่งจุดตัวนี้แปดซ้ำสองห้าซ้ำสองห้าสองห้า ตัวสุดท้ายนะครับลบแปดซ้ำห้าสองห้าสองห้าสอง อ่ะมาดูตัวแรกก็ยังเหมือนกันก็คือเป็นเลข หนึ่งนะครับเหมือนกันเลยตัวที่สอง แปดเหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูตัวที่สามเนี่ยจะเริ่มต่างกันแล้วนะครับมีสองมีสองมีห้าตัวนี้เหมือนกันเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนตัวนี้มีห้านะครับนักเรียนเขาต้องการเรียงจากน้อยไปหามากนักเรียนดูนิดนึงว่ามันเป็นเครื่องหมายลบ นะครับมันเป็นเครื่องหมายลบตัวที่น้อยก็คือตัวที่มีค่ามากนะครับอ่ะฉะนั้นนะครับตัวนี้ก็ต้องอะไรน้อยที่สุดนะครับอ่ะอันดับหนึ่งเขียนไปเลย ถัดมานะครับเรามาคัดเลือกต่อนะครับห้ากับห้าเท่ากันใช่ไหมอ่ะมาดูต่อก็จะเป็นแปดกับสอง แปดกับสองนี่ไม่เท่ากันละนะครับตัวที่น้อยก็คือตัวที่มีค่ามากนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่เท่าไหร่อันดับที่สองนะครับแล้วก็อันดับที่สาม อ่ะเอามาเรียงกันเลยนะครับ อันนี้นะครับลบ หนึ่งจุดแปดห้าสอง ซ้ำห้าสอง นะครับนี่น้อยสุดเลยถัดมาตัวแรกนะครับลบ หนึ่งจุดแปดสองห้า ซ้ำแปดสองห้า ตัวที่มากที่สุดก็คือตัวตรงกลางนะครับลบ หนึ่งจุดแปด ซ้ำสองห้านะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ